คือหอยค่ะหอยสาวพิมพ์สิล้างอ่อมเนาะค่ะหอยที่ คุณทองจันทร์ส่งมานะคะพี่น้องค่ะสาวพิมพ์สีออมเนาะค่ะ ล้างออกแล้วเรียบร้อยเหลี่ยมเมาเมาเนาะค่ะพี่น้องกรรไกรสาวพิมพ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาดูกันเลยนะตัดก้นหอยสันตัวละพี่น้อง บักสุดยอดหนึ่ง บักล่ำเลิศประเสริฐสีอีหลีเด้พี่น้องค่ะถ้าเบิ่ง นี่ นี่แหม่หนีบกับหนีบกับเลยแหม่ บ่ต้องซับมือเจ้าของพี่น้องค่ะ ตัดต้นก้นหอยเสร็จนะคะพี่น้องค่ะมาแกงหอยนำกันพี่น้อง มาเด้อมากินแกงหอยนำสาวพิมพ์ งามงาม ใส่องตองเองแตงโอ้จะมันงามแห้ง บุญอีหลีได้พี่น้องค่อยได้กิน คือเพิ่นว่า ซั่วสิไปหาใดเด้ หาขัวหอยมันบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องฮ้อนแดดฮ้อน จักแดดฮ้อนจัก ลางหม่องบ่มีเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงกะ สิมี ผักกะแยงนะคะสาวพิมพ์ใส่ผักกะแยงกับใบผักอันนางเลิศนะคะพี่น้องนางเลิศนะคะ ใบชะพลูนะคะภาษาไทยก็คือใบชะพลูนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็จะมีข้าวเบื่อนะคะพริก ใส่ ตำใส่กับไป ตะไคร้หัวหอม นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ ใส่ กระเทียมนะคะพี่น้องค่ะรอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดนะคะพี่น้อง พอน้ำเดือดเราก็เอา นี่ลงไปเลยนะคะพี่น้องค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่ง เอา แป๊บหนึ่งพี่น้องค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอา ข้าวเบือที่ตำไว้นะคะ สาวพิมพ์สีละลายกับน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้านะคะกับน้ำนิดหน่อยนะคะ บ่ให้มันได้ขุ่นคักนะคะพี่น้องค่ะบ่ให้มันแข็งนะคะยามเอาลงไป ข้าวเบือมันค่อยบ่จับก่อนนะคะเอาแบบ น้ำเดือดหน่อยๆซะ พอน้ำเดือดหน่อยๆเราก็เอาข้าวเบือลงไปนะคะพี่น้องค่ะ สูตรอีแม่ข่อยมัน ข้าวเหนียวเฮาเนี่ยเอาไปแช่น้ำเฮ็ดข้าวเบือเนี่ย คันน้ำเดือดแห้งหลายมันจับก่อนกันนะคะพี่น้อง มันบ่เป็นตากินนะคันมันจับก่อนกันนะคะ ก็ละลายลงไปเลยนะคะพี่น้องคะจริงๆอ่อมหอยนี่เพิ่นบ่ให้ แกงอ่อมหอยนี่เพิ่นบ่ให้ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ มัน เพราะว่าน้ำในหอยมันก็มีมาแล้วนะคะน้ำในหอยก็มีแล้วจะหอยคว่ำหอยหงายหอยทรายหอยเนื้อหอยอะไรก็มีน้ำหมดนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะบ้านอยู่ไกลถนนปืดปืดปิดปิดโอ้ยนายแห้งย่ำขึ้นก็บ่ได้นอนหลับนอนดีแล้วพี่น้องเอ้ยเดือดแล้วนะคะพี่น้องคะพยายามคนบ่ให้อันข้าวเบื่อมันติดกันนะคะบ่ให้มันเป็นก้อนนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาหอยลงเลยนะคะพี่น้องคะนี่ปรุงเรียบร้อยแต่ว่ารอแค่ว่าคันหอยสุกนี่ก็ซีมเบิ่งสาวพิมพ์บ่มีน้ำยานางนะคะบ่ได้หายานางมานำนะคะพี่น้องเอาหอยลงไปเลยนะคะเพราะน้ำมันเดือดแล้วนะคะคุณนะปาดข้าวเบื่อข้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์ใส่ข้าวเบื่อหลายเพราะมันป่านนี่แล้วมันก็แซ่บโบยเพราะว่ามันน้ำท่วมทงบัดปิดฝานะคะให้มันเดือดหลังจากนั้นก็ปิดฝาให้มันเดือดบึบๆหน่อยนึงซะก่อนนะพี่น้องป๊าดพวกเจ้าได้ยินเสียงมันเดือดบ่พี่น้องบุบับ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  <laughs> คักขนาดที่หนึ่งสุดยอดถึงเวลาเอาน้ำเดือดลงแล้วนะคะพี่น้องค่ะแกงหอยอ่อมหอยขาดบ่ได้นะคะผักกระแยงกับผักอีเลิศนะคะพี่น้องค่ะผักอีตูบ่จำเป็นต้องใส่นะคะถ้ามีนี่แล้วนะคะพี่น้องแต่ว่ามีใส่ผู้ใดมักก็ดีก็ใส่ได้นะคะพี่น้องค่ะง่ายๆแกงอาหารอีสานอีสานบ้านเฮาทำกินแบบง่ายๆอุ้ยน้ำพอดีพอดีอุจุเลยน้ำแม่ปาดที่หนึ่งที่หนึ่งมาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันสุดยอดปิดสิคะสุกแล้วค่ะสุกแล้วมันบ่ได้ยากบ่ได้ซ่าเลยยากแน่ตั้งแต่ช่วงตอนนั้นตัดก้นหอยละพี่น้องเอ้ยที่หนึ่งเอาซีมสิปาดโอ้ยแสบแสบแสบ ทำเองแกงเองแซ่บเองนะคะพี่น้อง ก็บ่ล่ะสิเอาไปให้หมู่นำสิไปอันให้น้องตูกินนำนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่ สุดยอดบ่สุดยอดบ่ อุ้ยแกงหอย เลิศนะคะ มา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 เด้อมาเด้อบาดนี้เด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะพี่น้องค่ะผลักดันเนาะค่ะเนาะดึงมือกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณอีกเทื่อเด้อ นั่นล่ะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อคลิปแกงหอยก็ได้พี่น้องค่ะ ขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะ ก่อนไปกะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ทุกทั่วมุมโลกนะคะพี่น้องค่ะจงปกปักรักษาพี่น้องชาวไทยชาวยุโรปของเฮาทุกๆคนนะคะอยู่ทุกซอกทุกมุมทุกที่นะคะพี่น้อง ขอให้มีพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ โรคอย่าได้ภัยอย่าพานมารอย่าใกล้เด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้พวกท่านได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะสมหวังสมหวังสมหวังเฮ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 งดังดังรวยรวยเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้ว